สวัสดีครับวันนี้พบกับทีมงาน INTREND Design เรามาแต่เช้าเลยนะครับ เราก็ มาหลุดมาที่โลกอีกโลกหนึ่งก็คือโรง เขาเรียกว่า อะไรนะกีบหมูกีบหมู นะครับอ่าเราดูสถานที่ตอนเช้า โอ้โหเหมือนหลุด อ้าวทำอะไรได้ครับวันนี้
ทำอะไรไม่เป็นเลยครับ
ฮะ
<coughs> ไม่เป็นสักอย่างเลยครับ
อันนี้คือมา ไม่เกี่ยวเลยเขาก็มาทำคอนเทนต์ทั้งนั้นแหละแล้วก็มาพูดไปอะไรก็ว่ากันไป
ถ่ายบล็อกไว้ก่อน
ฮะ
ครับวันนี้เราอยู่กีบหมูแล้ว
เภสัชชุมชนกีบหมู ของแท้ครับของแท้ ดูคนเยอะมากเลยครับวันนี้ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล คนนี้น่าจะอยู่ประมาณเป็นพันๆเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆ เป็นพันคนเลยอยู่ในเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานต่างด้าว หมดเลย เขาจะมานึกว่าเราเป็นแรงงานเหมือนกันหรือเปล่า อ้าวไป พาลูกสาวคนกลางมาโรงงานกีบหมู เผื่อจะเจอเพื่อนๆแถวนี้เพื่อนในอดีต เอาวันนี้มาทำอะไร ฮะ มาก่ออิฐหรือว่าไง
ช่วยแก
ทำอะไรได้ครับวันนี้คุณชนิดาภา
เสียใจ เท่าไหร่
คือเชื่อมเหล็กได้ไหม แล้วทาสีอ่ะ อ้าวเต๋ไม่กินเหรอ
ไปนั่งกินในรถ
ชีวิตคนใช้แรงงานนะครับมาแต่เช้า คนอยู่เป็นพันคนเลย ทำไมเขาไม่ไปหางานผ่าน เฟซบุ๊ก นะไม่เข้าใจ หรือไปหางานช่องทางอื่นเราก็ไม่เข้าใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแรงงานต่างด้าวครับเพื่อนๆ วันนี้เราไม่ได้มาหาแรงงานนะครับ พอดีเราผ่านมา เอา ยังไงวะเนี่ยลูกสาวหายแล้ว อืมแรงงานต่างด้าวกีบหมูครับ ให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นกันของแท้เป็นไง คนน่าจะหลายเป็นพันน่ะ อืม เหมือนตลาดนัดจตุจักรเลยอะเอาง่ายๆ เนี่ย ประมาณห้าร้อยเมตรไปจากตรงนี้ไปเนี่ยมีแต่คน ไม่รู้เขายังไงกันเป็นทำไมเขาต้องมายืนรอตรงนี้กันไม่รู้นะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างเพื่อนๆ เอามา เรามายืนหางานบ้างดีกว่าเผื่อได้งาน <laughs> อ่ะเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะ เอานั่งกินตรงนี้ก่อนเด เออ กินท้ายรถนี่แหละ ดูไว้เวลาโตขึ้นน่ะ
ป้าป้าขับไปด้วย
ทำไมอ่ะ
มันห้ามเลทเกินสิบห้าไงไม่งั้นเขาไม่ให้เข้า
อ้าวโอ้โหห้ามเลทเกินด้วยเว้ยเอาไป อ่ะเดี๋ยวนั่งดูไปเรื่อยๆ ของแท้วันนี้มาแบบของแท้เลย เอาเต๋เปิดกระจกให้เพื่อนๆก็ดูดิโรงงานกีบหมูเป็นไง
กีบหมู นี่ครับ กีบหมูนะครับ
ระวังอย่าโทรศัพท์โดนโดนรถตกไปนะ
<laughs>
ถามมันหาได้เปล่าบอกเขาดิ
สัมภาระได้ปะ ไปไหมครับ
เอ้ยเบียร์ไปพูดเดี๋ยวเขาไปจริงนะมึง
ชิบหายเลยทีนี้ อืม
ก็มาตั้งแต่เช้าแล้ว อืม
อืม
นั่นแหละให้ดูรอบๆหนึ่งอ่ะ
รีวิวนะครับ ของ
อธิบายด้วยอธิบายด้วยเออ
กีบหมู เอ่อจะมีคนมายืนรอนะครับ รอผู้รับเหมาเรียกไปทำงาน
เออ อ่ะเนี่ยดูระยะไกลอ่ะนั่นน่ะดูทั้งนั้น
นี่ครับตามข้างทางครับนู่นครับเต็มเลยครับ เยอะแยะมากมาย
ใครที่บอกว่าวันนี้ ก็เรียกว่าอะไรมีงานแล้วไม่ไม่อยากทำอ่ะมีงานแล้วไม่รู้จักทำเฮ้ยเราเลยมาเนี่ย
นี่ครับ ไม่เลยป้ายังไม่เลย
เจริญพัฒนา
นี่ครับ นี่
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ขวาขวา อันนี้ก็จะน้อยลงหน่อยนะครับแถวนี้นี่ก็ขึ้นกระบะกันไปแล้วนะครับ
หน้ายังมีอยู่
นี่ นี่ครับนี่ครับข้างหน้า วิวไกลๆครับ อืมนี่ครับไปแล้วครับขึ้นกระบะไปขั้นแล้ว
เต็มคันรถเลยครับ
นี่ข้างทางครับเต็มเลยครับ
อืมต่างด้าวทั้งนั้นเลยดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยโดนโดน
นี่ครับวงใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับที่นี่ ชุมชนกีบหมูนะครับ อืม
ชีวิตคนเราต้องต่อสู้ดิ้นรน
ใช่ครับ ต้องสู้กันไปครับชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป
ไป
ถึงที่หมายแล้วครับ
หืม ไหน ส่วนเรามาทำอะไรกัน
วันนี้เรามาสอบใบขับขี่นะครับวันนี้ที่
เอา
ยูพีดี
รถเข้าได้ปะเนี่ย
อันนี้เริ่มจะไม่ใช่แล้วนะป้า
เดี๋ยวออกสิก็จอดข้างหน้าไป
ยูเทิร์นนะครับ อืม
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
พระบิณฑบาต
คนพิการด้วย ไปรีบเข้าไปก่อนไปจองคิวก่อนแล้วแล้ว เดินมาใหม่นะโอเคครับ
ครับ อ่า หนึ่ง ศูนย์
ไปลง
ครับ
อ่าเดี๋ยวให้ดูใหม่เพื่อนๆ
Let's go.
ว่าเป็นยังไงของแท้เป็นยังไง อึ๊บ ไปลง วันนี้เราไม่ได้มา รับคนงานกีบหมูนะครับวันนี้เราพาลูกสาวมาทำใบขับขี่ไปจองคิวก่อนเร็ว เออแล้วเดี๋ยวค่อยมากินข้าว แต่ว่าเห็นคนมันเยอะมากเลยอ่ะ คนเป็นพันๆเป็นพันน่ะน่าจะพันได้มั้ย นั่งรอ นั่งรองานอยู่แต่เช้าเลย เนี่ยเอาอันนี้คือปะปลายแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดู คนงานต่างด้าว เนี่ยเหมารถ มารถสองแถวมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราแกล้งไปซื้อของ เนี่ยนั่งรอกันบานตะไทยเลย ก็เขารอแล้วเขาไม่ได้งานแล้วเขาจะทำไงวะเนี่ย หาอะไรกินดีกว่า เยอะจริงๆ แต่แปลกนะไม่มีคนไทยเลย ไม่มีคนไทยเลยมีแต่คน ต่างด้าว มัน เขาอาจจะมองว่าเสียเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีป่ะนะ เนาะ แต่ถ้าเราเป็นคนไทยแล้วเราไม่มี งานเรามายืนรอตรงนี้ เราอาจจะได้ค่าแรงเยอะกว่าแรงงานต่างด้าวเพราะว่าเราพูดภาษาไทยได้ ใช่ไหมนั่นไง เห็นคนนั่งรอ งานแบบนี้แล้วก็นึกถึง คนไทยที่ทำงาน แล้ว มีงานทำอยู่แล้วแล้วไม่อยากทำ คนไทยที่มีงานอยู่แล้วแล้วทำงาน ไม่ เต็มที่ คนไทยที่มีงานอยู่แล้วแล้ว ทำงานแบบปล่อยปละละเลยอะ เห็นสภาพนี้แล้ว เขาคนไทยน่าจะรู้ตัวนะว่าถ้าเกิดคุณ ต่อไปนี้ถ้าคุณไม่ทำ อนาคตก็ไม่เหลือ เรียบร้อย พวกนี้ก็เอางานไปทำหมด เยอะครับคนไทยที่ มีงานแล้วไม่อยากจะทำเนี่ยมีเยอะมาก ก็ฝากเตือนไว้แล้วกันนะครับ มีงานก็รักษางานไว้ดีๆ เพราะถ้าคุณไม่ทำ ก็มีคนมาแทนที่คุณได้ตลอด พอดีพาลูกสาวมา ทำใบขับขี่ พอดีกับ ที่ตรงนี้พอดีเป๊ะเลย นะครับก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่าโดนใจ สวัสดีครับ ถ้าเกิดว่าโดนใจก็แท็กคนงานลูกน้องไปให้เขาดูว่า เวลามีงานแล้วไม่อยากทำอ่ะ มันมีคนพร้อมเสียบอยู่ตลอดเวลานะ เราไม่ได้คิดว่าเราเก่งเราไม่ได้คิดว่าเราแน่หรอกแต่มันมีคนแน่กับเราอยู่ตลอดอยู่แล้ว แล้วมันมีคนที่พร้อมจะทำแทนเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วดูจากในคลิปที่ผมไลฟ์สดไปก็น่าจะเห็นแล้วกัน นะครับก็ฝากกันไว้แล้วกันก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ Good morning ครับไปแล้ว